เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซีเหมือนเดิมนะฮะก็หลังจากที่เราห่างหายไปไปเกือบอาทิตย์นะครับ เนื่องจากผมไปทำธุระที่ต่างจังหวัดนะฮะก็ ขออภัยนะครับที่หายไปคือมันเป็นธุระที่ด่วนจริงๆนะครับ ก็ถ้าอยู่ใน Discord เนี่ยจะรู้ว่าผมไปทำอะไรที่ต่างจังหวัดนะฮะคือมันเร่งด่วนมากนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเตรียมเอาไว้นะฮะก็ในวันนี้นะครับเรามาทำอะไรนะครับ ก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาสอนทำ มาสไรเดอร์ ดับเบิล นะครับซึ่งเราจะสอนทำในส่วนของร่างไซโคนโจ๊กเกอร์และร่างที่เหลือนะครับ เราจะเว้นไว้สองร่างนะครับ อีกสองร่างเอาไว้ทำแยกอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เพราะว่าอีกสองร่างเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ มานะครับ ในการทำไซโคนโจ๊กเกอร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีมาสไรเดอร์โจ๊กเกอร์กันก่อนนะฮะพอทุกคนมีมาสไรเดอร์โจ๊กเกอร์เสร็จนะครับ ของที่เราต้องใช้ในการทำร่างนะฮะ จะมี Wind Essence นะครับ หรือว่า Essence ทั้งหลายนะครับ ไม่จะเป็น Electric Essence Wind Essence อะไรพวกนี้นะครับ Fire Essence Metal Essence นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้แล้วกันนะครับ ว่าของชิ้นไหนไว้ทำอะไรนะฮะ เราจะมาเริ่มที่ไซโคนโจ๊กเกอร์นะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะ ตอนนี้ผมทำได้แค่ร่างเดียวนะครับ คือไซโคนโจ๊กเกอร์นะฮะ ให้เรามาคุยที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ ชื่อว่า Case Merchant นะฮะเรากดคุยไปนะครับ ให้เราเลือกมาตรงนี้นะครับ ร่างแรกนะครับคือไซโคนโจ๊กเกอร์นะครับไซโคนโจ๊กเกอร์ Memory นะฮะ ของที่ต้องใช้ก็คือไซโคน Memory นะครับไซโคน Memory เนี่ยจะใช้ Wind Essence สี่อันนะฮะ Wind Essence นะครับ วิธีการหาก็จะมีได้จากการตีมัมมี่หรือว่าการตีไอตัว Eternal นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปตีมัมมี่ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะ drop จริงหรือเปล่านะฮะ ให้เราตามทางนี้มาเลยนะครับ มาตัวที่เราจะใช้ตีก็ จะเป็นทางด้านของ Alternative Zero เพราะว่านะเราฟาร์มตันแล้วเราก็มีเกียร์พี่เกียร์ด้วย นี่นะฮะมัมมี่พวกนี้เลยนะครับ มีโอกาส drop Wind Essence นะครับ เดี๋ยวเราก็ตีโชว์เลยนี่นะครับของที่เราจะได้หลักๆก็จะเป็นพวก fragment นะฮะนี่นะครับเราก็จะได้ fragment เป็น green fragment มานะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้ green fragment มานะครับ คือถ้าเราโชคดีเนี่ย เราจะได้เป็นไอ green essence เลยนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาหา green fragment เนาะพอเราได้มาเสร็จนะครับ ให้เรามาตรงที่ teleport นะครับ warp กลับไปที่ Rider Center นะฮะมาคุยกับที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ คนเดิมของเรานี่แหละเนาะ ของที่เราต้องใช้นะครับ เราจะทวนนะฮะ Wind Essence สี่อันนะครับ Perfect Memory หนึ่งอัน แล้วก็ Electric Essence สาม หนึ่งอันนะครับ Electric Essence ก็เหมือนกันนะครับ มีโอกาส drop จากตรงมัมมี่ หรืออาจจะถ้าไม่ drop ตรงมัมมี่เนี่ย มันก็จะไป drop ตรง เอ เอ็น พี ซี ที่อยู่ใกล้ๆกับไอตรงจุดฟาร์มลูน่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูทีหลังนะฮะ พอเรามีเสร็จนะครับของพวกนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่มี Perfect Memory นะครับ ของที่เราต้องใช้นะฮะ ก็คือนี่เลยนะครับ Wind Essence สี่ อันนะฮะ ในการทำ Perfect Memory นะครับ แล้วก็ Blank Memory หนึ่ง อันนะครับ วิธีการครับ Blank Memory ก็ตามนี้นะครับ เงิน ห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็ Broken Gadget Part หรือว่าเราจะไปตีบอส Eternal ก็ได้นะครับ แต่ว่าวิธีที่ผมแนะนำคือให้ไปตีบอส Eternal จะดีกว่านะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยโอกาส drop Blank Memory ค่อนข้างง่ายนะฮะ งั้นเราก็ craft ไปเลย ชึบครับ แล้วก็ผมจะ craft Green Essence นะครับ ก็มันใช้ หกสิบสี่ อันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มแป๊บนึงอ่าทุกคนนี่เราก็ตีแล้ว drop มาเป็น Wind Essence เลยนะครับ ผมก็ไม่เสียเวลาต้อง craft นะฮะ งั้นเราก็ warp กลับไปตรงที่ Rider Center นะครับนี่ พอเรา warp กลับมาที่ Rider Center เสร็จนะครับ ให้เราคุยที่ เอ็น พี ซี คนนี้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ craft เลยนะครับ คือของที่ต้องใช้นะฮะ Wind Essence หนึ่ง Perfect Memory หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Electric Essence หนึ่ง นะฮะ เงินอีก แปดแสนห้าหมื่น เยนนะครับ ไปเลย พอเรา craft เสร็จนะครับ ให้เราเปลี่ยนมาใช้ double นะฮะ ดับเบิลแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราตามมาตรงนี้เลยนะครับ ให้เรา warp ไปตรงที่ตึก Smart Data นะ เอ้ย ตึก Smart Brain นะครับ ให้เรามาตรงนี้ ไปที่ Rider นะฮะ แล้วก็ไปที่ Fight นะครับ อ่า ถ้าถามว่าทำไมเราต้อง warp มาตรง Fight นะครับ ง่ายมากเลยฮะ ให้เรามาตรงนี้นะครับ ให้เราอ้อมมาหลังตึกนะครับ เราจะเห็นไอ้ เอ็น พี ซี ที่ใช้ทำ วี สาม The Next ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรามาคุยกับฟิลิปตรงนี้เลย ไม่ใช่ฟิลิปนะครับ ฟิลิปเอาไว้ทำอีกร่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็กดคุยไปเลยนะครับ นี่ แล้วมันก็จะบอกว่า something empower with your double นะครับ แล้วก็แปลงร่างดูเลย นี่เราก็จะได้มาแล้วนะครับ ร่างไซโคนโจ๊กเกอร์
サイクロンジョーカー。
นี่ เราก็จะได้ร่างมันมาแล้วนะครับ งั้นเรามาดูร่างต่อไปที่เหลือนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะ ในคลิปนี้ผมจะบอกแค่วิธีทำนะครับ ไม่ได้ทำให้ดู เราสอนทำแค่ร่างนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ให้เรากลับไปตรงที่เดิมนะฮะ ก็คือ Rider Center นะครับ กลับมาตรงนี้ ให้เรามาคุยที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ แล้วเราก็ดูนะฮะว่า ที่เหลือใช้อะไรมั่งนะครับ มาเราจะมาไล่เรียงทีละอันนะครับ เราจะมาเริ่มจาก Heat Memory นะครับ ต้องใช้ Perfect Memory หนึ่ง อันนะครับ เงิน สองแสนห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ Fire Essence สามสิบสอง อันนะฮะ ต่อไปนะครับ Metal Memory นะครับ Perfect Memory หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ Metal Essence สามสิบสอง อัน แล้วก็เงินอีก สองแสนห้าหมื่น นะครับ ซึ่ง สอง อันนี้นะครับ เราต้องมีทั้งคู่นะครับ ถึงจะทำร่าง Heat Metal ได้นะฮะ คือเราต้องทำ Memory ทั้ง สอง อันก่อนนะครับ ต่อไปนะฮะ Tiger Memory นะครับ Trigger Memory นะฮะ ของที่ต้องใช้เหมือนกันนะครับ Perfect Memory นะฮะ และ Perfect Memory นะครับ แล้วก็ Blue Essence สิบหก อันนะครับ แล้วก็เงินอีก ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Luna Memory นะครับ ของที่ต้องใช้นะครับ คือ Perfect Memory หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ Luna Essence สิบหก อันนะครับ เงินอีก ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ คือเราจะสังเกตได้ว่าไอ้ Luna Tiger เนี่ยจะใช้เงินเยอะกว่า Heat Metal นะครับ ซึ่งเราต้องทำร่างพวกนี้ก่อนนะครับ ถึงจะไปร่าง Extreme ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการหา Essence นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ ให้เราวาร์ปมาที่ ตรงที่เดิมนะครับ ก็คือไฟนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ เอ็น พี ซี พวกนี้เลยนะครับ ให้เรามา เอ็น พี ซี ตรงนี้ ตรงนี้นะครับจะเป็น เอ็น พี ซี พวกมอนลูน่าแฟร์แมนแล้วก็บูเลตแมนเมทัลแมนนะครับ ของที่เขาก็จะ drop นะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ของที่เขาจะ drop เนี่ยจะ drop เป็นพวก fragment นะฮะสำหรับในการทำ Essence นะครับ วิธีการทำ Essence ก็เหมือนตอนที่ผมทำ Wind Essence เลยนะฮะ คือใช้ fragment ในการ craft นะครับ ก็ไปดูสูตร craft เอาได้นะฮะว่าใช้เท่าไหร่ แล้วก็ตอน craft แนะนำให้รับ quest ตรงนี้นะครับ จะเป็น quest เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ quest เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ โดยของที่เขาจะ drop นะครับก็คือ จะมี Blue Eye Fragment นะครับ แล้วก็จะเป็น Metal Fragment นะฮะ ส่วนไฟกับ Luna นะครับ จะ drop เป็น Yellow Fragment กับไฟ Fragment นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตีโชว์เพื่อเป็นพิธีเลยนะฮะ เราก็ตีไป ตีไป อืมพอเราตีเสร็จนะครับ แล้วก็มาส่ง quest ที่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ของก็จะให้เรามานะครับ แล้วเราก็ไปนะฮะ ก็ทั้งหมดวิธีการหา Essence กับ Fragment เนี่ยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมาไวไปไวนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาทำแล้วก็ไม่ได้พักเลย แล้วก็สูตรครับก็อยู่ตรงนี้นะฮะ เหมือนเดิม สูตรครับก็ประมาณนี้นะครับ ไฟ essence นะฮะ จะใช้ไฟ fragment นะฮะ แปด อัน แล้วก็จะมี เอ่อ อยู่นี่นะครับ จะเป็น blue eye นะฮะ ใช้ สิบหก yellow ใช้ สิบหก นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นทางด้านของ metal นะครับ จะใช้ แปด นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้นะฮะ ว่าอันไหนใช้อะไรยังไงนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็มาไวไปไวนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบนะครับ ก็ทางช่องเรานะครับ มีกลุ่ม Discord ให้เข้า แล้วก็มีกลุ่ม Roblox เอาไว้ขายเสื้อนะฮะ ส่วนกลุ่ม Discord เนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ